แคนดี้จอมแก่นเล่มสาม อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด คุกกี้ เธอไม่เป็นไรแล้วนะ สักพักก็คงหาย แคนดี้ แคนดี้ เธอออกมาทำไม เธอแอบเข้ามานะ โอ๊ย ลืมสนิทเลย นมร้อนๆมาแล้วจ้า นอนเร็วๆ เธอต้องทำเหมือนคนใกล้ตายนะ เราไม่มีทางอื่น อืม ว้าย คุกกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เฮ้ย ไปเอาผ้าห่มมาเยอะๆ เราล้อเขาเล่นเท่านั้นเอง คุกกี้ไม่เป็นไรใช่ไหม ยังจะมีหน้ามาพูดอีก ถ้าเขาเป็นอะไรพวกคุณต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบเหรอ จะทำยังไงดีล่ะ บนเรือไม่มีหมอซะด้วย ที่นี่ไม่เคยมีคนไข้มาสามสิบปีแล้ว หรือว่าจะไปบอกกัปตันดี ที่นี่ไม่มีหมอประจำเรือเหรอ ทุกคนเงียบๆหน่อย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ฉันเป็นหลานนางพยาบาลนะ ถ้างั้นก็ดีสิ เธอน่ะเหรอ หลานนางพยาบาล ประโยคนี้ ฉันเคยพูดกับแซม เออ ขออะไรให้ทุกกี้ทานหน่อยสิ คนป่วยจะกินไหวเหรอ เขาคงไม่ได้กินข้าว ถึงไม่ได้ไม่มีเรี่ยวแรง ก่อนอื่นต้องให้อาหารและผลไม้ อ๋อ โอ้ย เข้าใจไหม <laughs> โอเค แล้วกะลาสีเรือก็ขนอาหารการกินมาให้แคนดี้กับคุกกี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว <laughs> ตามแผน หิวจะตายอยู่แล้ว ผมก็เหมือนกัน แล้วทั้งสองก็สะดุ้งเมื่อประตูห้องเปิดออก อ่ะ นั่นกัปตันนีวูน ฮะ ลูกน้องฉันปั่นป่วนเพราะเธอสองคนนี้เอง เป็นไงคุกกี้ ดูสบายดีขึ้นแล้วนี่ เออ คุณเป็นกัปตันเรือลำนี้เหรอครับ อืม ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ท่าทางเขารู้จักคุกกี้ดี ดวงตาของเขาดูใจดีเหลือเกิน หนูนี่เก่งนะ หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จ เออ ขอโทษค่ะ แคนดี้ ขอแนะนำหน่อย นี่คือกัปตันนีวูน ทำไมคุณถึงมาอยู่บนเรือลำนี้ครับ คุกกี้ ฉันอยู่ไม่เป็นที่หรอก มีคำสั่งให้ย้ายฉันก็ต้องย้าย เหมือนอย่างพ่อเธอยังไงล่ะ กัปตัน คุกกี้ ฉันรู้ว่าอยากเธออยากเป็นกะลาสีมาก และฉันก็คิดว่าเธอต้องทำได้แน่ๆ จริงเหรอครับ ฉันเชื่อมั่นฝีมือเธอ พยายามให้ถึงที่สุดนะ ยอดไปเลย อุ๊บ เออ หนูขอโทษนะคะ ที่แอบลอบขึ้นเรือมา แต่กรุณาอย่าส่งหนูกลับไปเลยคะ หนูอยากกลับอเมริกาค่ะ ฉันไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ฉันคิดว่าเธอสองคนเป็นแขกคนสำคัญ คุกกี้กับเธอ แคนดี้ค่ะ แคนดี้กับคุกกี้ <laughs> ฮะ แคนดี้กับคุกกี้เกิดรอยยิ้มด้วยความดีใจและประทับใจในความมีไมตรีของกัปตันนีวูน และทั้งสองก็ออกมาที่ดาดฟ้าเรือได้ ไม่รู้ว่าก่อน ไม่รู้มาก่อนว่าเธอสองคนเป็นแขกของกัปตัน คุกกี้ เรื่องเมื่อวานนี้ขอโทษด้วยนะ อีกไม่ช้านายต้องได้เป็นกะลาสีแน่ <laughs> กัปตันให้ผมเอาคุกกี้กับกาแฟมาขอโทษเธอสองคนแน่ ทุกคนดีกับเราจริงๆนะ นี่แหละกะลาสีที่แท้จริง เราจะต้องเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัวเหมือนกัปตันนีวูน กัปตันเป็นคนใจดีมาก ทุกคนในเรือให้ความเคารพเขาเสมอ เขาเป็นไอดอลของผม จริงๆ ผมอยากเป็นเหมือนเขา หืม ท่านลุงวิลเลียม จะมีคนเคารพท่านเหมือนกัปตันไหม ท่านคงจะแก่กว่ากัปตันนีวูน ป่านนี้ท่านได้รับจดหมายแล้วหรือยังนะ ขออย่าให้ท่านโกรธเราเลย เช้าวันรุ่งขึ้น แคนดี้ ตื่นแคนดี้ตื่นเถอะ หืม อเมริกา เราเห็นทวีปอเมริกาแล้ว ฮะ นั่นไง แผ่นดินอเมริกา ฮะ แล้วแคนดี้ก็ถึงกับน้ำตาไหล ฉันข้ามทะเลมาตามสัญญาแล้วนะ คนที่ฉันคิดถึงต่างก็อยู่บนแผ่นดินนี้ ครูโพนี่ ครูเรน เทริส ปูน ปูน ในที่สุดเราก็ต้องแยกกัน อืม ใช่ แคนดี้ เธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญมาก ผมจะไม่ลืมคุณเลย คุกกี้
จบ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด โปรดติดตามตอนต่อไป